สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พีเจ็ด
ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
มันเอาไอ้เนี่ยมา มันเอาไอ้เนี่ยมา
เอลสู่ฟาร์ม
อืมมันเอาเอลสู่ฟาร์มอ่ะ <coughs> โผล่มา เสียสองก็มาช่วยผมหน่อยนะ
แดงเรา
ไปแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอาอุ้ยจะแม่โคตรแรงเลย สวยสวยสวย
สวย สวย วู้ฮู้
เฮ้ยปูไป
เพนเพนปู สวย
กลับก่อนนะกลับก่อนผมกลับก่อน
อะไรครับ
ปูไปยืน
ผมรอ skill มันเฉยๆรอมัน
อ๋อ
ละเอียดมา
อ๋อ
อุ้ย เฮ้ยไม่ทันโทษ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 เบเบ้
โอ้ยข้างบนโดนปิดนะ
ตายด้วยกู โอ้โห
เดี๋ยวมันเล่นมังกรแน่
จะเล่นผม
ยังยังยังไม่เล่น
เราเล่นก่อน
ปู่ระวังนะกิลเดอร์อยู่ซ้ายนะ กิลเดอร์อยู่พุ่มซ้าย มีปะ มันชุบอะมันชุบมันชุบ
จะเอาใครดีเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ไอ้
เจ็บหมดเจ็บหมด
กิลเดอร์มันได้เลสอะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะเสีย
Stepping through.
เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยเพนมานะนะนะ
เอาไปเลย
มันไม่มี
เทก็มาอยู่ในป้อมเลย
โอ้โหย
โหดเกิน
ป้อมบนเนี่ย
แครี่เหงาจัด
ไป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  เสียมาเอาตัวเล็กป่ะ
ผมไม่ชอบตัวเล็กครับ
โอ้โหตัวใหญ่ไม่อยู่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันขึ้นกว่านะ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยแม่งพิวริฟายมา
มันเพลิฟายเหรอ
อืม
ตายนะ ยีน่ายีน่า
ยังไม่มีล้างเลยนะเพื่อนใจเย็นนะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวกิ้งเดียวสวย
ปะจะโห
เกิดจัง
เกมนี้เบค บีเบคกับเราอยู่กับเราเนี่ย
เอ้ยกูหลับเดียว
มันมันเอาบูปะวะ มันฟื้นมันฟื้น
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
เฮ้ยเสีย
โอ้ผมได้ลงเลย นะมูราดไม่อยู่นะไม่ใครอยู่นะ
โอเคโอเค
Never forget. Never forgive.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
โอ้ยนะ
โอ้ยเอาสู่แรงอยู่นะ
หาป้อมเลยนะ
โอ้โหเวเบ้เอาเรื่องว่ะ
ของจริง
อืม
นี่มันตี้พรีเมียมชัด
<laughs>
Leave no quarter.
ๆอ้าผิด
Attack the Dark Slayer.
ป่ะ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  ไปเล่นบนไหมนะ
ได้ได้ได้
นะนะบนบนบนไปไปไป โอ้โหไปแตกกิ๊บอีก
<laughs>
Snapping, snapping.
มาผลละ เฮ้ยโหไอ้เหี้ยเอ้ย หลุดไปได้ไงวะ
อื้อหือ เดินเป็นเป้าเลย
อัชบะเฮ้ย เฮ้ยนาก็ใกล้แข็งแกร่งแล้วนี่หว่าอันดับยี่สิบแล้วนี่
แล้วโคตร ครับผม